ไปกันที่สถานการณ์โควิดประจำวันดีกว่า
ใช่ค่ะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะคะ ตัวเลขผู้เสียชีวิตต้องบอกเลยนะคะ เป็นตัวเลขที่โอ้โหลงมาระดับนี้ ถือว่าทุกคนก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีนะคะ ยี่สิบเจ็ด ราย คือผู้เสียชีวิตแต่ผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม รายค่ะ รักษาในระบบก็ต่ำกว่า แปดหมื่น แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วยังวิ่งอยู่ระหว่าง แปดหมื่น วันนี้เหลือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบเอ็ด ราย แต่ตอนนี้กำลังกลัวตัวใหม่มาเนี่ยแหละ อืม
ด้วยความเคารพนะ ผมถือว่าเป็นสถานการณ์ปกติ
ค่ะ อืม
ระวังสถานการณ์ที่มันไม่ที่มันไม่ปกติ
แล้วก็กำลังถึงยังไม่เข้ามาบ้านเรานะคะ แต่ต้องระแวดระวังไว้ก่อนนะ ใช่ไหม
เข้าไม่เข้าไม่มีใครรู้หรอก
บอกไม่ได้หรือเข้ามาแล้วแล้วยังไม่รู้ตัว
มันยังไม่เจอ
<laughs> ยังไม่เจอตราบใดไม่ตรวจไม่เจอ
เรื่องของเรื่องพี่โคก็เก่งซะเหลือเกินพี่โค
อืม พัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา
แกก็ ปรับเนื้อปรับตัวกลายพันธุ์อีกรอบหนึ่ง
อืม
เชื้อกลายพันธุ์โควิดตัวใหม่เขาเรียกกันว่าโอไมครอน
ดูชื่อน่ารักนะ โอไมครอน
โอไมครอนเนี่ยจุดกำเนิดของมันก็คือแอฟริกาใต้
ใช่ค่ะ
ขณะที่ ขณะนี้ระเบิดเถิดเทิงไปทั่วโลกแล้ว
ใช่ค่ะ ก็มีหลายประเทศเริ่มพบผู้ติดเชื้อแล้วนะคะ
เจอเยอะแล้วนะ
เจอเยอะหลายประเทศแล้วด้วยนะคะ ประเทศไทยก็กำลังลุ้นๆกันอยู่นะคะ ขณะที่เราคุมสถานการณ์ตรงนี้ได้ในขณะเดียวกันการ์ดก็ต้องสูงด้วย
ครับ
แล้วก็ต้องคุมเข้มด้วย เพราะตอนนี้เราก็เริ่มเปิดประเทศกันแล้วตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาถูกไหมคะ
ทางฝั่งทางฝั่งเอเชียมันไปโผล่ที่ฮ่องกง
นั่นไง ใกล้ไหมล่ะ อืม
ด้านใต้ของทวีปเอเชียก็คือออสเตรเลีย
ค่ะ ก็เจอ
มันไปโผล่ที่ออสเตรเลีย
ใช่
ทางฝั่งตะวันออกตะวันออกเนี่ยขณะนี้มันไปโผล่ที่ฮ่องกงและออสเตรเลีย
ค่ะ
น่ากลัว
คืบคลานเข้ามาแล้วภูมิภาคนี้นะคะส่วนยุโรป
น่ากลัว น่ากลัว
ส่วนที่ต่างๆก็เริ่มเจอกันหลายประเทศแล้วทีเดียว
ด้วยความเคารพอย่างที่ได้เรียนเนี่ยนะครับ ต้นกำเนิดของเชื้อกลายพันธุ์ตัวใหม่
แอฟริกา
โอไมครอนก็คือประเทศแอฟริกาใต้
ใช่ค่ะ
หลายประเทศในทวีปแอฟริกาเริ่ม เริ่ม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  เป็นประเทศที่น่ากลัว
ถูกสั่งห้ามเข้า
หลายๆประเทศเขาห้ามคนจากทวีปแอฟริกาเข้าประเทศแล้วนะ
ใช่ค่ะ รวมทั้งประเทศไทยเองก็มีการประกาศด้วยนะ